องอะเสียงมันจะบั๊กเว้ย
งง เยี่ยเลยเยี่ยเลย
ไอ้เหี้ยตู้เนี่ย เออห้ามเข้าตู้เว้ย
แต่ประตูอะนะ
เออประตูอะ
ห้ามแตะประตูเลยนะ
แต่ไอ้เหี้ยแจ็คมันจะแตกหรือเปล่าไม่ให้มันแตก
โอเค อ้าวมันบั๊กทั้ง map เลยเหรอ บั๊กทุกคนเลยเหรอถ้าแตะคนหนึ่งอะ
ใช่ ใช่อาเนี่ยตอนนี้มันยังไม่บั๊กนะ
เออใช่ใช่เพราะว่าแบบตอนกูแต่อยากรู้มันยังไงมันแต่ไอ้เหี้ยเป็นแบบเหี้ย
โง่ไอ้เหี้ย
หลิว
มึงอะ
ด่ากูด้วย
เหี้ย
บอกว่าไม่ได้เป็นเพราะกูไม่ได้เป็นเพราะกูไอ้เหี้ย
เออก็ต้องมาหาวิธีแก้
มันเนี่ยเป็นแถบ
<chuckles> แต่พ่อ
ตัวใหม่ไอ้เหี้ย Springtrap
ไปไหนนะมึงไม่เรียกมันมา
กูขอปั่นดีกว่าไอ้เหี้ย
เออเนี่ยเสียงปกติเลยลื่นหูเลยไอ้เหี้ยเข้ากล้องปุ๊บแม่งบั๊กเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงทิ้งกูเฮ้ย อุ้ย
ไปเรียกมันมา
เออเนี่ยเออเหี้ยไม่ใช่เหมือนเหี้ยอะไรปั่นปั่นทางขวาออกหูซ้าย
เออ ใช่ เหี้ยจริง
หู
เฮ้ย
หูกูจะพังไอ้เหี้ย
เราไปแตะ <laughs> ประตู
<chuckles> อย่าเลย
ทดสอบไหมเป็นจริงเปล่า
มันเป็นจริงแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่านะ
กูไม่อยาก ประตู
โอ้ย
กูไม่อยาก ให้หูฟังเสียงมันเพี้ยน
อ้าวไอ้เหี้ย
มึงเข้าใจเปล่าแบบอารมณ์เหมือน มึงหงุดหงิดอะโอ้เหี้ย อารมณ์เหมือนมึงจะเยี่ยวให้มันตรงๆแล้วเยี่ยวมึงเบี้ยวอะไอ้เหี้ยมึงก็หงุดหงิด
แขวน มีเสา มีเสามีเสามีเสา
เยี่ยวเบี้ยวไม่เท่าไหร่เยี่ยวเยี่ยวไม่สุด
มีเสาไปทางบ้านฟ้าบ้านฟ้าป่ะตรงนู้นอ่ะ
เออ
ใครนั่งปั่นอ่ะ
ไปปั่นคุณ
ใช่ ปั่นแม่งทุกคน
ไม่ไม่ ที่อยู่บ้านฟ้า
จริง
ข้างๆโทเทมฟ้าเออ กูเห็นแล้วว่ามึงปั่นอยู่นู้นเนี่ยหางจิ้งจอกโคตรเด่นเลย
เหี้ย มึงเสกเป็นมา
เสกแล้ว
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะข้างหลัง
หรือถ้าแบบว่ามึงเยี่ยว ตรงๆอะแล้วเยี่ยวมึงเบี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวามึงหงุดหงิดไหม
เดี๋ยวกูเยี่ยวปัดตายให้
กูเยี่ยวกระจายไอ้เหี้ย
ไอ้ ควย
<chuckles> กูเยี่ยวกระจายแบบสะบัดอะเข้าใจป่ะ
มึงเคยเห็นแบบดราก้อนบอลมามันปล่อยลำแสง ต้านกัน ปิ้ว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 อะไรเงี้ย
มึงเยี่ยวชนกัน
ปาขวานติดอะไรสักอย่างแล้วมันมีออร่าอะไรด้วย
มันเห็นออร่ามันเห็นออร่าขวานติดไหล
ไม่แบบมันปาพลาดอะแล้วมันแปะกำแพงไว้อยู่แล้ว
เสียงทำไม
มันอยู่
มันก็แบบมี
มันใช่มันอยู่มันจะมีรัศมีของขวานอยู่ถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงนั้นนะมันจะ เห็นออร่าหรือเหี้ยอะไรสักอย่างอะ
มันจะตุบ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 มันไม่เห็นว่า
เออมันจะตุบ
ไม่รู้ แถวบ้านฟ้าเหรอ
ๆเฮ้ยเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับเครื่องนี้วะ โอ้ขำใส่กูด้วย
นะเมื่อกี้ไอ้
นี่
แต่ตู้ไปแต่ประตูไปเสียงมันบั๊กเหรอ
ตัวมุม ตัวนี้แน่ ช่วยหรือช่วยฟังให้ เห็นว่า
เฮ้ยตีกู ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยมันดักไง ไปเสร็จเลยแค่นั้นอะ แขวนแล้ว
รีบจะตาย
อือ
จะกลายเป็นผู้ชม
ใช่กูจะกลายเป็นผู้ชมแล้วไปหาคนเจ็บไปหาคนเจ็บไปหาเจ๊ก
เอ้า ล็อกเครื่องอีกห่วย
ระวังประตูข้างหลัง จ๋า เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้วนะ
กูโดนแบบโดนแบบมึงเลยโอ้กูโดนแบบมึงเลย
นั่นแหละ
เฮ้ยช่วยด้วยใครอยู่บ้านใหญ่
ไม่มี ไหนว่าใครอยู่บ้านใหญ่ อยู่เข้าตู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่มี แล้วมึงย้ายกูทำไง
ตายปะ
มึงให้กูทำไงไอ้เหี้ย
ตาย
เหี้ยมันนานขนาดเลยมันล็อกเครื่องควยแม่ง
มึงก็วิ่งฉีกหนีกูไป กูก็ต้องเอาไปหาอีกทางหนึ่งดิไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้เครื่องมันล็อกตั้งแต่ไอ้เหี้ยหลิวมันโดนไอ้นี่
เร็วเร็วดูกูเดี๋ยว
ตาย เครื่องมันไม่ล็อก
แป๊บแป๊บแป๊บ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มันชื่อทาโร่
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยคนไทยด้วย เอาแม่งนี้เอาแม่งหนักๆเลยสัตว์
เอ้า มา
เก็บขวานไปแล้วไง นี่เล็ง ไอ้ตรงนั้นไอ้เหี้ยจริงแม่งป่ารูลอดอิดมาไอ้เหี้ย
อะไร
ตูบ้านฟ้าโอ้
ตุ๊บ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 
<laughs> เฮ้ยเปิดออกไปเลยช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้วเปิดออกไปเลย
เดี๋ยว ช่วยโอ้ทีเดียว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วเปิดออกไป เปิดออกไปเลย
เฮ้ยทางเห็นออร่า ดูกล้องดูกล้องแล้วมันเจออย่างเงี้ยมันไอ้นี่เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยแม่งโคตรขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ย
น่าจะ น่าจะ
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
คือเห็นแต่กูใหญ่เอลเลยตรง
มันบังนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่มันบัง
ไม่อยากตายช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมมันมืดเงี้ย
มันยืนมองกูเลย
เฮ้ยทำไมมันมืดเงี้ย
ไหนมืดเลยวะ ไหนวะมืดเลยวะ กูเห็นมันตัวเขียว
อ่ะเดี๋ยวกู stream ให้ดูเลยสัตว์
สติลเลย
stream เลยสัตว์
อ๋อแป๊บนึงตอนนี้กำลังตึงอยู่ มันง้างขวานเฮ้ยเรียบร้อย
อะไร
ดูดิ
มาพาเปิดแล้วขึ้นไปเลย
เทเทเท
เนี่ยมืดมืด มืดมืด
โหเปิดแล้วไอ้สัส
99แล้ว
เปิดแล้วไอ้เหี้ยขอบคุณครับ
<laughs> เปิดแล้ว <laughs>
เฮ้ย
คุย
ได้ยังไง
เปิดแล้ว
คุย
เปิด99แล้วไงไอ้เหี้ย <chuckles>
เริ่มเขาต้องเข้า
เนี่ยมันพูดไม่หมดอะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เปิด99เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เปิด99คือที่ต้องการคือเปิดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเดินเร็วชิบหายเลยเหี้ย
เนี่ยเขาว่าละทิ้งอยู่ข้างบนมุมขวาทำไงดี
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ต้มยังมีความหวังอยู่
ยอมแพ้ดีกว่ากูยังไม่
เขาทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ต้มยังมีความหวังไอ้ต้มยังมีความหวังอยู่แต่
ไม่มีความหวังไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละไอ้ต้มมึงมาดูจอกูก่อนที่มึงจะลุกเองเนี่ยมันมืดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้า
อ้าว
ฟึง
เอ้าคืออะไร
โอเคต่อไปก็กูใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยแต่มันจบเกมนี้ไปนะมึงไม่เห็นแล้วนะภาพเนี้ย
เอาวางวาง
มึงแคปรูปให้กูดิแคปรูป
มันแคปไม่ได้ไง Windows Shift S ไม่ได้
เป็นสกรีนไงเป็นสกรีน
นั่นแหละไม่ได้
โค้งไปดูจอเพื่อนเลย
โอ้ยกูเสียเวลาเปิดประตูไอ้เหี้ย
อ่ะ print screen มึงให้กดตัวเหี้ยอะไรมึงบอกมา
ไอ้ต้มเร็วเร็วกว่านี้
นี่ไง P S C ไม่มีหรอ
อะไรนะ
P S C อ่ะเป็นสกรีนปุ่มน่าจะมีนะคีย์บอร์ดอ่ะ
ESC ไม่ใช่อะไรอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยหายแล้วไอ้สัตว์ผมไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยไอ้สวะหมาเอ้ยไอ้เหี้ย
มันเจอมึงไอ้เหี้ย มันเจอ
หวยไม่ยอมมาดูไอ้สัตว์ กูกดแล้วมันกดไม่ได้
ไอ้ทำอะไรวะ เอาตีไม่เอามันฟ้าขวาน เอาวิ่งติดอาชิบหาย
มันกดไม่ได้จริงๆ
ครับ ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
เหี้ยแพ้เพราะไอ้ต้มเลย
<laughs> กูตายหมดด้วยเลยเหี้ยตายหมดเลยสัตว์
ตายพ่อไว้เหี้ยไอ้ต้มจะลุกได้
แต่มึงก็ตายอยู่ดีสัตว์ตายแล้วเหี้ย
โอ้ย
เวอร์
ต่อสู้ต่อสู้สุดต่อสู้เหี้ยสองโน่สุด
ไอ้ต้นโตเบอรี่อ่ะ
โดน
ไม่เห็น
เอาเห็นเหี้ยอะไรก็บั๊กไว้หมดเนาะ